ตายแล้วพอเรามาย้อนดูรูปมันก็เหมือนจริงอ่ะมันก็เป็นรูปที่มีความแบบใกล้ชิดกันแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เลยคือพี่บอลเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เราไปร่วมงานนะคะเราก็เลยเหมือนรู้สึกว่ารูปเนี้ย
เออ อ่าอ่า อ่า
mood มันดีมากมันน่ารักอยากจะโพสต์แบบให้กำลังใจแล้วก็ congrats เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
อ่าอ่า ไอ้มูดไม่เท่าไหร่แต่ว่าแคปชั่นมันอยู่แบบชี้นำแล้วดูการแปลแล้วมันแบบ
เออก็เลยไปเพิ่มคำว่า bra ไว้ข้างหลังคนจะได้รู้ว่าแบบเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เห็นอยู่แฟนอินเตอร์เขาก็มา
อ่า
congrats กันแล้วก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมา
อ่าอ่า
congrats กันมันเหมือนหรอแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออเหมือนมาก
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็จะมีคน direct มาถามว่านี่แบบแฟนหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะมากๆค่ะ
อ่าอ่า จริงเหรอ
จริงก็คือแบบ direct ไปถามเพื่อนสนิทเราว่าคนนี้แฟนเดียหรอคือบางทีเขาไม่รู้ไงคะว่าแบบใช่หรือไม่ใช่ไม่มี
เออ
อ่า
ใครรู้ว่าเราไปงานอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็มองเป็นเรื่องขำๆไป
อ่าอ่า แสดงว่าตอนแรกยังไม่ได้เพิ่มบราเข้าไปนั่นแล้วตอนแรกมันเป็นฮันนี่ป่ะหรืออะไรที่อยากเขาแปลแบบ
ยัง ไม่ได้เพิ่ม ไม่ ก็คือแบบไม่ได้มีคำนั้นแต่ว่าเหมือนพี่บอลมาเม้นว่าแบบ thank you darling อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยตายแล้วต้องใช่แน่ๆเลยแบบคู่นี้แหละเป็นแฟนกัน100%แล้วก็ตลกมากแล้ววันแบบถัดมาไม่กี่วันไปงานแต่งงานคิมเบอร์รี่คือทุกคนก็แซวกันทั้งงานเลยว่าแบบเปิดตัวแล้วเหรอแล้วก็เจอพี่วอน
มันเป็นเออ อ่าใช่ เออ อ่า
ก็สวัสดีคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นแฟนกันเลยทั้งงานทุกคนแซวหมดเลยอะค่ะตลกมาก
ใช่เพราะว่าเรื่องมันเกิดวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เราไปงานตอนแต่งตอนเย็น
ใช่ ใช่ก็แบบก็เป็นเรื่องขำๆที่น่ารักดีอะเออ
เรามารู้ตัวตอนไหนที่รู้สึกว่าคนตีความไป ยาวไกล
ตอนที่เห็นพาดหัวข่าวบนไลน์เป็นชื่อตัวเองว่าแบบเดียน่าเปิดตัวแฟนหนุ่มนักธุรกิจแบบเอ๊ะ
เดียนาเปิดตัว
เออ
ฉันไปเปิดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยตลกดีเห็นในทวิตเตอร์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนส่งมาให้ดู
เออ
อย่างพี่บอลเขาว่าไงบ้างคะ
คนแสดงความ
พี่วอนใช่ไหมคะพี่วอนบอกว่าโอ๊ยขำมากเลยคือเพื่อนๆทุกคนก็แซวกันหมดว่าเป็นมีโลกหลายใบนะนะวอนอะไรอย่างเงี้ยเออแบบอยากเป็นโลกใบที่สามของวอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แซว
<laughs> เออ เออ เออเออจริงๆเวลาคุยกันเขาจะใช้คำว่าด่าลิงกับเราหรือว่ายังไงบ้างกับ
ๆไม่ก็คือแบบน้องเดียสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยที่มางานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแค่แบบมากอดมาขอบคุณเราว่าที่มาแบบซึ้งใจมากๆอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
คุยปกติไม่มี darling แค่แบบเหมือนเป็นเม้นแบบน่ารักน่ารักกันอ่ะเออ
อ่าอ่า เม้นแซวกันหยอกกัน
ใช่ใช่เม้นแซวกันหยอดกัน
แล้วตอนที่คนไดเรกมารู้สึกยังไงบ้าง
ขำตลกแบบรู้จักกันอยู่แล้วไงเราก็มองเป็นเรื่องที่แบบ ขำดีน่ารักดีแล้วก็ไม่ได้แก้อะไรด้วยอะค่ะ
แต่เราไปเติมคำว่าบราแปลว่ามันก็ต้องมีเยอะมาก
แค่เยอะแค่กลัวคนเตลิดไปไกลแล้วแบบเกรงใจพี่วอน <laughs> ไม่ใช่อะไร
กลัวดึงกลับมาไม่ได้
เดี๋ยวดึงกลับมาไม่ได้เลยเพราะว่าอยู่งานแต่งก็คือเดินควงกันเลย
เออเหรอ
ถ่ายรูปเล่นกันอย่างเงี้ย
แล้วพอเจอวันที่งานแต่งเราได้แซวเขาไหมหรือว่า
แซวก็คือหัวเราะเห็นหน้ากันแล้วหัวเราะใส่กันอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเราเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย
เออเออหรือเราจะสานต่อความจิ้นของเรา
ตายแล้ว
คู่จิ้นคู่เรา
เกรงใจเลยอะ
เออ
ไม่มีอะไรค่ะก็เจอกันก็น่ารักกันปกติเลยพวกเราไม่ซีเรียสเลยก็คือเพื่อนเขาทุกคนทั้งกลุ่มแบบจัดฉากกันให้เดียถ่ายรูปคู่กับพี่วอนอีกรอบนึงตอนไปงานแต่งพี่คิมเออ
อ่ะ อ่ะ อ่ะเพราะเขารู้กันหมดเลยว่าสนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้วเราก็แบบเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเคลียร์ตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ตัวจริงค่ะพี่บอลบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าพี่รับไม้ต่อมาบ่อยมากแล้วพี่อะเป็นแฟนมาหลายคนแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวแบบเป็นตัวปลอมของหลายคนมาเยอะแล้วประมาณนั้นนะคะ
เออ เออ เออเออ
แล้วตัวจริง
เออ
แล้วของเราจะเปิดจริงไหม
เออตัวจริงว่าไง
ของเดียเหรอก็เรื่อยๆนะไม่ได้ปิดแต่ก็แบบไม่ได้แบบเป็นสายลงรูปหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบค่อยเป็นค่อยไป
อ่ะไม่พี่ถามแล้วพอมันเป็นข่าวเงี้ยพอเปิดวาร์ปแฟนเดียเป็นพี่วอนเนี่ยคน
เขารู้จักพี่วอนด้วยจ้ะ
อ่ะแล้วเขา
อ๋อ
เอา
รู้สึกไงบ้างรู้สึกว่าเธอเขา
ไม่ใช่เราอะ
เขาตัดสูตรกับพี่วอนประเด็น
ไม่ได้วางฉัน เออ
บ้านเขาตัดสูทกับพี่วอนหมดเลยเขาก็ไม่อะไรเขาก็ขำๆก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเดียก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละไม่ยอมถ่ายรูปหวานๆด้วยกันเห็นไหมก็เลยเป็นข่าวคนอื่นเลย
เขาหรือเราไม่ยอม
เอ อ
อะไรนะคะ
เขาหรือเราไม่ยอมถ่ายรูป
เขาเป็นคนเขินไงคะเขาก็จะไม่กล้าอยากถ่ายรูปด้วยทำหน้าไม่เป็นประมาณอย่างนั้นนะคะ
อ่าอ่าอ่า
พี่เดียจริงๆตอนที่เห็นหัวข้อข่าวกลัวกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นตัวจริงเราไหมที่ไม่ใช่นี่
ไม่กลัวเลยเพราะไม่เคยมีรูปอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อ๋อ
มั่นใจอยู่แล้วว่าเราไม่มีหลักฐาน
มั่นใจรู้เลยว่ารูปพี่วอน 100%
เออเออจริงๆจริงๆพอมันมีอย่างนี้เราได้คุยกันว่าเธอลองถ่ายสักหนึ่งรูปไหมเพื่อที่รู้สึกว่าหยุดทุกอย่าง
ไม่มีนะก็ เดียคิดว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาเดี๋ยวก็ลงเองแหละเออใช่
เออแล้วมันมีเวลานั้นยัง
เดี๋ยวรอให้จังหวะที่มัน ก็ยังไม่รู้เลยอ่ะมันจะเป็นจังหวะ timing ที่เราจะรู้เองว่าเอ้ยอยากลงรูปแล้วแต่ตอนนี้มันก็แบบเรื่อยๆกำลังดีเราแค่ไม่อยากให้เขาเป็นจุดสนใจด้วยเดียกลัวเขาอึดอัดด้วย
อ่า อ่ะถ้าใน part ของการไม่ลงรูปแต่ใน part ในโทรศัพท์เรามีรูปเขารูปคู่
โอ้มีเป็นพันเลยเยอะ
แสดงว่าเราพร้อมถ้าปุ๊บเขาพร้อมเราก็สามารถเป็นคอลเลกชันเลยเหรอ
โพสต์ได้เลย
ชอบเก็บไว้ดูเองแหละแต่ก็โพสต์ได้เดี๋ยววันนึงก็โพสต์ค่ะ
เออ
เออเออ
อย่างบางคนเขาจะโพสต์แบบโอกาสสำคัญอะไรอย่างเงี้ยคู่เราไม่มีแบบ
เออไม่เดียก็อยากให้แบบ มันแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะสักพักก่อนเอาแบบไว้แต่งจริงๆก็นั่นเลยอะไรอย่างนี้
ก็คือวันที่คุกเข่า
วัน
พี่ต้องรอวันแต่ง
เออ
ก็คือวันที่
วันที่
เลยเหรอ
คุกเข่าอยู่ทะเลอย่างเงี้ย
คุกเข่าทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันอย่างนี้
เราไม่อยากมานั่งลบรูปอะไรอย่างงี้เข้าใจป่ะเออเราแบบอยากทีเดียวจบเลยแล้วเราไม่อยากให้คนมานั่งย้อนดูประวัติใครอะไรของเรานึกออกไหมคะเรารู้สึกว่าเออเอาตรงนั้นให้ชัวร์ดีกว่าหรืออาจจะไวกว่านั้นก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้เราแค่แบบคิดไปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาแสดงว่าเดียไม่อยากให้ใครแบบว่าสมมติถ้าวันหนึ่งมันไปไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝันไม่อยากให้ใครมาเปิดวาร์ปว่าอดีตเป็นอย่างนี้หรอ
เออเออ ใช่แล้วก็เกรงใจเขาเนาะบางทีเขาไม่ใช่คนในสื่อแบบเราอะค่ะก็ให้เกียรติเขาแหละ
แล้วถามเขาไหมว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่ถ้าเขาจะต้องเปิด
เขาบอกว่าแล้วแต่เราเลยคือเขาไม่มีปัญหาเป็นที่เดียเองมากกว่า
อ้าวที่บอกว่าที่เขา
อ่ะเมื่อกี้บอกเขิน
คือเขาแอคหน้าไม่เป็นคือหมายความว่าเขาถ่ายรูปกับเราได้ก็คือจะลงอะไรก็ลงไปแต่ว่าแล้วแต่เรา
แต่คนลงเป็นการตัดสินใจของเรา
ถูกต้องนะคะ
ยืนยันว่าพี่วอนไม่ใช่แล้วเราก็ไม่โสดแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะพี่บอลก็คือเป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะไม่มีอะไรเลย
ถ้าหลังจากนี้ไปจะลงภาพพี่วอนที่สวีทกันแล้วคนจิ้นกันแบบว่า
เดี๋ยวจัดเต็มแน่เดี๋ยวเจอรอบหน้านี้แบบ
ก็คือมีคอลเลกชันพร้อมโพสต์
ซบไหล่เลย เป็นโลกใบที่สองแน่นอนแซวแซวแซวพี่บอล
แต่โลกใบที่หนึ่งต้องรอก่อน
ใช่ใช่รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถึงเวลาถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวลงให้เห็นแน่นอนค่ะ